โอเค เข้าเกมเรียบร้อยนะฮะรอบนี้เราเล่นเป็นตัวคิงแต่เดี๋ยวผมจะเล่นอีกแนวหนึ่งที่หลายๆคนไม่เล่นนะครับ ยังไงอ่ะดูนะจ๊ะปึ๊บไปเลยครับ ปรับเรียบร้อย จะเอา มันต้องได้ขนาดนี้แล้ว <laughs> เอาง่ายๆว่าเป็นสไตล์ไปธงเขาเลยครับ ตีมาโอเค วึบอ่ะเดี๋ยวต้องไปธงนู้นต่อนะแต่รอ skill นิดนึง ก็โดนดิแต่เบา <laughs> โอเคเรียบร้อย ลบลบโอเคเรียบร้อยไปเลย skill มา skill มาอ่าอย่างนี้คุ้ม ปึ๊บ อ่ะเนี่ยจะเป็นแนวเนี้ยสไตล์การเล่นแบบนี้นะก็จะเป็นประมาณนี้แหละแต่ส่วนใหญ่จะตายนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ เอ่อสำหรับคนที่ตัวถึกๆอ่ะเออเรียกว่าถึกๆเอ้ยเรียกว่า full ดีกว่าเออแล้วก็ใส่เกาะสี่ตีสี่นะผมบอกเลยนะบินโฉบทีเดียวผ่านไปต่อไปต่อไปต่ออย่างเดียวเลยได้เลยนะครับอันนี้คืออีกเป็นอีกสไตล์นึงที่จะทำให้เพื่อนอ่ะเล่นเล่นกันสบายมากยิ่งขึ้นเออเพราะว่าเราไปฝั่งศัตรูเขาเลยไงส่วนธงสามก็ ปล่อยให้เพื่อนเล่นไปนะครับเนี่ยเปลอสเสร็จชัวร์ครับเสร็จเปลอสแน่นอน ออกไปซีออกไปรออยู่ออกไปเออรอดึงอยู่แล้วเดี๋ยวผมไปธงหน้าบ้านเขาเขาต่อเลยนะ ถ้าเปลอสเล่นเป็นส่วนใหญ่น่าจะเป็นแนวกันธงนะครับเราปล่อยให้เขากันธงเลยนะอุ้ยได้แล้วจังหวะได้ ดึงทันที ไม่มีใครกันน่าจะห้าศูนย์นะครับสวยๆไป มีแต่โซโล คิงอ่าโอเคเดี๋ยวหลบ skill หนึ่งคิงได้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ ปึ๊บอ่า หลบแล้วนะ โอเค โอ้ยคิงไปกลางว่ะ ไม่น่าได้ไม่น่าได้โอเคปล่อยเลยทันทันทันห้าศูนย์จบสวยๆอ่ารอบนี้เราเล่นเป็นตัวคิงนั่นเองนะครับต้องคุยก่อนนะว่าสำหรับตัวคิงเนี่ยผมมองว่า ถ้าเป็นสีแดงนะสายวิ่งตัวนี้ดีที่สุดมันไม่ใช่แค่แดงอ่ะสีอื่นมันมันก็ดีอ่ะแล้วก็มีบางคนไปเทียบกับตัวไคโดวิ่งนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันคนละแนวอะครับเออแต่ถามป่วนไหมป่วนเหมือนกันทั้งคู่เลยแต่ถามว่า มันเก่งทั้งคู่อ่ะไม่รู้ว่าจะบอกไงมันเก่งทั้งคู่เออเพราะฉะนั้นอย่ามาเทียบดีกว่าเทียบอย่างเดียวว่าถ้าคุณเล่นเขียวก็เล่นไคโดถ้าเล่นแดงก็เล่นคิงนะครับและถ้าใครมีพวกอ่าบิ๊กมัมคู่คิงโซโลคู่คิงอย่างนี้ก็ ยาวๆได้เลยนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อนะว่าไอ้สไตล์ที่ผมเล่นเมื่อกี้ส่วนใหญ่คนจะใช้ skill หนึ่งเพื่อดึงธงกลาง ถูกป่ะแต่อันนั้นไม่เรียกว่าเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ถ้าใครจะเล่นตามก็เล่นได้เลยผมมีคนเห็นผมเห็นคนเล่นนะเออมีนะมีมีมีเช่นแบบอย่างด่านเดสเดโรซ่าครับที่เป็นสังเวียนแล้วมีปลาก็คือใช้ skill สองปุ้งแล้วก็พุ่งมาหน้าบ้านเลยครับเออมาหน้าบ้านอีกฝ่ายเลยอ่ะและใช้ skill หนึ่งต่อเพื่อแบบดึงธงต่อได้เลยอะครับ มันก็ทำได้นะฮะการเล่นแบบนี้มันเรียกง่ายๆว่าเป็นการป่วนอีกทีมไปเลยและถ้าคุณดึงตัวละครได้ถึงสองตัว ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็ตัวโซโลเนี่ยตีคิงเบาด้วยนะ ส่วนตัวผมมองว่าเบานะ อย่างเมื่อกี้ที่เห็น damage โดยแค่ห้าร้อยแต่ต้องบอกก่อนว่าคิงของผมก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เก่งอ่ะเออต้องคุยก่อนเนี่ย ป้องกันอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้เก่งอ่ะใส่เท่าที่มีนะครับ แต่ก็โดนเท่านั้นเพราะว่า ทุกครั้งที่ใช้ skill สองแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มในส่วนของเกราะ ด้วยเอาง่ายๆว่ามันจะถึกมากขึ้นอ่าเป็นอย่างนั้นเนี่ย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 เห็นป่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยี่สิบวิเมื่อใช้ skill สองหลังจากนั้นโซโลจะตีเราเบาครับและและถ้าเราใส่ def เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยนะและถ้าใครใส่แท็กโซออนอีกด้วยนะ นี่มันสายวิ่งนะแต่ว่ามันจะกัน damage คือแบบสุดๆอะครับคือถ้าถ้าใครไม่ได้ใส่โจมตีมาแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะตีเราไม่ถึงพัน เอออันนี้คือสรุปได้เลยคือว่าบางบางบางคนบอกว่า ตัวนี้มันบางผมมองว่าไม่ว่าไม่บางนะส่วนใหญ่ที่บางน่าจะเป็นกรณีหนึ่งตัวยังไม่ full กับสอง เจออีกคนที่ full กว่าคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะเออเพราะผมว่ามันถึกนะแล้วแรงแรงมากๆด้วยครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับตัวคิงก็เป็นสไตล์การเล่นเอาให้ดูไปแล้วเนาะในส่วนของเซตเหรียญเนี่ยผมให้ไปสองเซตนะครับเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้นะเซตแรกคือสามไคโดเซตสองก็คือเซตนี้ได้เลยครบสามเหรียญ ส่วนตัวผมมองว่าควรไปใส่เซตนี้มากกว่านะฮะเหตุผลอ่าก็เพราะว่ามัน เรียกว่ามันยังไงเดีย คิงเนี่ยมันดีที่ skill สองเพราะฉะนั้นเราควรใส่เซตเหรียญที่เน้น skill สองไอเซตเนี้ยที่ผมแนะนำคืออยู่ธงศัตรูจะย่น skill สอง ด้วยนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่อยู่ในธงศัตรูไงแล้วคิงมันบินไปอยู่ธงศัตรูดึงธงตลอดเวลา เออยังไงผมมองว่าเซตนี้ดีกว่าครับดีกว่าสามไคโดไม่ไม่เหมาะสามไคโดเหมาะสำหรับสายวิ่งที่ เน้นย่น skill หนึ่งแต่ถ้า skill สองอ่ะเซตนี้ดีกว่านั่นเองอ่ะก็เป็นสรุปตามนี้นะฮะสำหรับคิงและส่วนใครต้องการเอาไปทำ sup อันนี้สุดท้ายนะฮะดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ แท็กแล้วก็เป็นโซออนร้อยอสูร ดีแน่นอนครับถ้าใครทำ sup โซออนคิงเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นเองนะครับ